พี่คิงนะครับ TheBatKong ก็ อันนี้คือ skill Party Time ครับ ก็คือเป็น skill แบบลูกโป่ง เนี่ยครับ บอลลูนลูกโป่ง over time เป็นเวลาครับมันแบบ มันเป็น skill ที่ เป็น skill โจ๊กครับ เป็น skill ขายขำเนี่ยครับ แบบพี่คิงไม่แนะนำให้อัพนะครับ มันเปลืองช่อง skill เนี่ยครับ เนี่ยลอยไม่ค่อยดีอ่ะอย่าไม่ดีเลยครับ เนี่ยอย่าไปอัพ เนี่ยครับ เนี่ยโดนยิงลูกโป่งร่วง เนี่ย ร่วงดายเลยนะ <laughs> ไม่ อย่าไปอัพนะครับ skill นี้ Party Time เนี่ย ไม่ค่อยเล่นมันไม่ได้เรื่อง นี่เป็น skill แบบ skill โจ๊กอะ เนี่ย ก็โอเคนะครับ กับ skill Party Time ครับ ก็คือเป็น skill ลูกโป่ง ไม่ดีนะครับจะไปอัพ โอเคครับ